Hello ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aphro Café คาเฟ่ที่มีไพ่มากกว่าเมนูเครื่องดื่ม และมีดวงมากกว่าความรักค่ะ <laughs> วันนี้เป็นไงมามุมใหม่ ก็คือแบบ เอ้ย ขาตั้งกล้องเราสามารถทำได้แบบนี้ดิ <laughs> ก็คือเพิ่งค้นพบเมื่อเช้านี้ก็เลยแบบ โอเคบวกกับวันนี้เป็นวันศุกร์ด้วย แล้วก็เป็นโอเควันที่เราแบบ นัดคิวด้วยเนาะว่าแบบเราไม่ใช่นัดคิวอะเราแบบเขียนบอกตัวเองแล้วว่าวันนี้เราต้องทำคลิปนะ ซึ่งแน่นอนค่ะ เรามาทำคลิปละ ลงอีกทีตอนไหนก็อีกเรื่องนึง <laughs> ในหัวข้อเทพีอโฟรไดท์หรือเทพีวีนัสอยากบอกอะไรกับคุณคะ ถ้าสำหรับคนที่ไม่รู้นะก็คือ เทพีอโฟรไดท์เนี่ยคือเป็นเทพีของเทพกรีกโบราณเลยแหละ คือมีความเชื่อกำเนิดว่ามีความเชื่อมาว่านางกำเนิดมาจาก ฟองในทะเลอะไรเงี้ยแล้วนางเป็นและเทพีอโฟรไดท์เป็นเทพีกับความรักความสวยงามและความอุดมสมบูรณ์ ยับ ก็หรือถ้าเกิดใครไม่เชื่อเรื่องนี้ แต่เชื่อเรื่องจักรวาลก็จักรวาลอยากบอกอะไรแต่ที่นี่เราจะเน้นไปที่เทพีวีนัสหรือเทพีอโฟรไดท์เนาะเพราะว่าหัวข้อเป็นอย่างนี้อ่ะ พอแล้วได้ยังแล้วก็นี่เป็น random นะ คิดว่าเป็น ทำเป็น random มากกว่า เอ๊ะหรือไม่ทำเป็น random ดีวะ งั้นทำเป็น3กองเลยไหม เริ่มคิดละ3กองเลยไหม งั้นทำเป็น3กองดีกว่าเนาะแต่โอเค ถ้างั้นต้องเอาอีกไพ่หนึ่งมา อันนี้เดี๋ยวจะให้เป็นตัวเลือกแล้วกันเนาะหน้าไพ่ไม่เกี่ยวกับคำทำนายใดๆนะคะ มีสติในการเลือกนะคะแบบว่าฟังเสียงฟังเซนส์สัญชาตญาณของตัวเองดีๆเชื่อเซนส์สัญชาตญาณของตัวเองนะ แต่ละไง กองแรก The Lover กองสอง Ace of Cups กองที่สามเป็น The Sun โอเค ปั๊บ งั้นเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน คำทำนายของแต่ละกองเนาะเราจะใช้เป็นอันนี้ Esperial ทันไหมเมื่อกี้ นึงนะหนูขอเก็บก่อนจุด นี่แล้วกัน <laughs> เลิศดี โอ้ <laughs> แล้วไพ่ใหญ่มากเลยประเด็นอะ ไม่ใช่เล็กๆเด้อ ให้กับกองแรกค่ะ มีที่ไว้ไหมเนี่ย โอ้ย รำคาญ <laughs> มา สำหรับชาวกองที่สอง นั่นหนึ่งนะ รู้สึกว่าจะต้องนี่ เนี่ย พอทำอย่างนี้แล้ว อยากไอ้นี่เลยอะ อยากเอาไพ่ Oracle ออกมาเลยอะ โอ้ย มา ถือว่าเป็น ASMR สับไพ่ไปแล้วละกันเนาะ <laughs> มา โอ๊ยตายแล้วอะไรคะเนี่ย อะไรคะเนี่ย เอ๊ะ ไพ่ Oracle อีกสองสำรับ นี่ สำรับละหนึ่งใบ ว่าอยากบอกอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ แต่เราก็เป็นคนเรื่องมากซะด้วยสิ <laughs> ประเด็นคือไม่รู้ว่าจะเลือกใบไหน แล้วขาตั้งกล้องมันตรงกลางนะมัน หนึ่ง สอง สามไป ทำชีวิตให้เรียบง่ายค่ะทุกคน ASMR สับไพเวอร์ <laughs> ไม่รู้ว่าเสียงมันจะได้ยินไหมหรือ iPhone ตัดเสียงรบกวน ขอร้องขอให้ได้ยิน บางทีก็ต้อง <laughs> ไปสุดท้ายละ โอเค ค่ะ ตอนนี้ก็ไพ่พร้อมแล้ว แล้วคุณล่ะคะ พร้อมหรือยัง <laughs> อันนี้ให้ดูเฉยๆ อันนี้กำไลโรส <laughs> แวะคุยด้วยเฉยๆ อันนี้กำไล rose quartz อันนี้ก็หิน rose quartz นี้สตรอเบอรี่ rose quartz ปะในเรื่องของความรักหมดเลย ก็ค่ะ ตอนนี้ไพ่พร้อมแล้ว คุณพร้อมหรือยัง ตอนนี้หมอดูไม่พร้อมค่ะแป๊บนึงขอดื่มน้ำก่อน Yeah, I'm ready. โอเค มีมาให้เลือกนะคะ ไป งั้นเรามาต่อ เอ้ย ไม่ใช่ เรามาเริ่มกับคนที่เลือกกองที่หนึ่งเลยค่ะ The Lover เอ้ยเดี๋ยวนะ เอาพวกนี้ออกก่อน <coughs> ขออภัย ใครนินทาวะ <laughs> ขออภัยค่ะ ขออภัยค่ะ เห็นเนาะ อันนี้จะเป็นคำใบ้นะคะ แล้วก็สิ่งที่เทพีอโฟรไดท์อยากบอกพวกคุณเนาะในเรื่องของความรัก โอ้ โอเค คำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณนะคะ คุณอาจจะมีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ ตุล รายละเอียด ตุลมังกร ตุลมังกรกัน ไม่มีพฤษภหรือมี มีแต่ธาตุดินหมดเลย ตุลมังกร ตุลมังกรพฤษภกัน ตุลมังกรพฤษภกัน แล้วก็ ไม่ ตุลมังกรพฤษภกัน มิถุน เน้นๆไปที่ตุลกันแล้วก็มังกร นี่อาจจะเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณนะคะ โอเค ในเรื่องของความรักหรอ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะ สิ่งที่เทพีอโฟรไดท์อยากจะบอกก็คือ เราลองดูสัญญาณให้ดีๆ เราลองเก็บข้อมูล เราลองเก็บรายละเอียดให้ดีๆ เหมือนแบบว่า เราลองประมาณแบบว่าสังเกตดูว่ามันเกิดอะไรบ้างในความสัมพันธ์เนี้ย ในความสัมพันธ์นี้โอเคมันอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันมาก มันอาจจะยังเป็นไปได้ไม่มาก แต่ว่าเราลองดูดีๆ เราลองดูแบบ take the sign เราลองดูว่าสัญญาณจากเขาดีว่าเขาแสดงออกอย่างเงี้ย แล้วแบบอย่าหลอกตัวเอง อย่าหาข้ออ้างตัวเองให้เขาอะ ประมาณแบบ เรารักเขาได้นะ แต่เราก็ต้องรักตัวเอง เราต้องรักตัวเองมากกว่า ตอนนี้คือความสัมพันธ์มันไม่ได้เป็นอะไรมากเลยใช่ไหม ใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นคนคุยอยู่ก็โอเค มันอาจจะยังเป็นคนคุยอยู่ แต่ถ้าเกิดเป็นคนโสด ก็ไพ่ก็แค่อยากจะบอกว่า ถ้าเราจะรักใครคนนึงอ่ะ เราอย่าลืมตัวเองด้วยนะ และถ้าเกิดเราคุยกับเขาปั๊บอ่ะ อย่าหาข้ออ้างให้เขา ถ้าเกิดเขาปฏิบัติตัวไม่ดีกับเรา มันก็คือไม่ดี เคปะ ประมาณนั้นที่ไพ่อยากจะบอก แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตาม มันมีความรู้สึกว่าให้พอ พอเลย ถ้ามันมีความรู้สึกว่าให้มันพอ ถ้ามันมีความรู้สึกว่า โอเค อยากพอแล้ว พอ แค่นั้นเลย เราไม่ต้องหาข้ออ้างอะไรเพื่อที่จะ เราจะอยู่ต่อแล้ว แล้วถ้าเกิดแบบ คือ sense เรามันมาแล้ว ถ้าเกิด sense เรามันมาแล้วก็ไปเถอะ you are on the right path เนี่ย ใครตัดสินใจกำลังทำอะไรอยู่ หรือใครกำลังตัดสินใจที่จะ move on ดีแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ย make time for self love โอ้โห ไพ่โคตรสอดคล้องกันเลย หนูต้องพูดอะไรกัน ก็คีย์หลักสำคัญนะคะ ก็คือเรารักเขาได้ แต่เราอย่าลืมที่จะรักตัวเอง และก็อย่าเด็ดขาดที่หาข้ออ้างให้เขา ถ้าเกิดเขาปฏิบัติตัวไม่ดีกับเรา ก็คือไม่ดี โอเคปะ คือจริงๆปะหนูไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันเกิดอะไรขึ้น แต่เนี่ยคือหนูพยายามอ่านให้มันครอบคลุมให้มันแบบ ไปได้ทุกสถานการณ์ หนูก็เลยมือก็เลยอาจจะสั้นหน่อยนะคะ ก็ มีอะไรอีกไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะเผื่ออ่านอะไรได้ แล้วก็โอเค ถ้าเกิดเขามามาหายหายแต่เขา show affection ก็คือเหมือนเขามามาหายหายแต่ว่าเขาก็แบบก็คุยกับเราก็ตอบเราเขาไม่ได้โสดเต็มที่นะคะ เขาไม่ได้แบบโสด 100% เขาอาจจะคุยคนอื่นต่อ หรือเขาอาจจะมีคู่มีแฟนอยู่แล้ว โอเคค่ะ ก็ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังโอ๊ยตายแล้วไฟร่วง ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เรามาต่อกับคนที่เลือก Ace of Cups นะคะ นี่ <laughs> ฟังตรงนี้เด้อ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์แล้วก็สิ่งที่เทพีเฟอร์ได้อยากบอกคุณในเรื่องความรักนะคะ อุ๊ย in lover Don't fear change embrace and grow and this cool your emotion กองนี้นี่เป็นสายที่แบบว่า ชอบไว รักไว ตกหลุมรักไว แต่ถ้าเกิด มันมีอะไรก็ตามให้ฉัน เอ๊ะ ปั๊บ ฉันจะพอ คุณอาจจะมีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เมษสิงห์ เมษ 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 เมษสิงห์ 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 แล้วก็ ตุล เมษสิงห์ ตุล มีนกรกฎพิจิก เมษสิงห์ ตุล มีนกรกฎพิจิก กุม เมษสิงห์ ตุล มีนกรกฎ มีนกรกฎ มีนกรกฎพิจิก ตุล อาจจะเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณนะคะ ก็โอเค คำใบ้ที่โผล่มาอยู่นะ Cool your emotion คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบใครไว รักใครไว ตัดสินใจไว อะไรไว เป็นคนที่แบบ ทำอะไรไวอ่ะ ว่างั้นเถอะ โอเค แต่โดยเฉพาะในเรื่องของหัวใจนะ แบบ อุ๊ย ฉันชอบไวมาก passion ฉันมาเต็ม แต่ถ้าเกิดมีเอ๊ะเมื่อไหร่พอ อะไรประมาณนี้เนาะ ก็โอเค สิ่งที่เทพีอโฟรไดท์อยากจะบอกเรานะคะ เราก็ดู <laughs> คุณก็ดูชอบเขาแหละเนาะ ก็ ถ้าชอบเขา แล้วเขายัง แล้วเขา เขาที่คุณคุยอยู่เขาไม่ใช่คนที่พูดจาตรงๆเนาะ คนที่คุณชอบ คนที่มีใจหรืออะไรเงี้ย เขาไม่ใช่คนที่พูดจาตรง แบบทำร้ายจิตใจคนอื่น เขาไม่ใช่คนที่พูดจาแบบตรงขวานผ่าซาก เขาเป็นคนที่ เป็นคนที่เคลียร์ เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่ เหมือน เป็นคนที่รับฟัง ไม่ได้อีโก้ อะไรประมาณเนี้ย ไม่ตัดสินคนอื่น เป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นเลยแหละ คนคนหนึ่ง เป็นคนที่ใจเย็นคนคนหนึ่งด้วยแหละเนาะ ไม่ตัดสินคน ไม่พูดจาทำร้ายจิตใจคนอื่นอะไรเงี้ย เป็นเหมือนคนที่แบบคิดก่อนพูดอะไรเงี้ย อ่านก่อนคิด คิดก่อนพูดอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย คนเนี้ยอาจจะเป็นคนแบบนี้ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าคุณอ่ะก็อาจจะชอบเขาเนาะ <laughs> เหมือนเทพีอโฟรไดท์แล้วเนี่ย มีหอย มีน้ำ โอ้ เทพีอโฟรไดท์แน่เลย <laughs> โอเค ถ้าเกิดคุณชอบเขานะ ลองดูไหม Don't fear change, embrace it and grow ก็อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง ให้พยายามรักษา balance มันและเติบโต ก็ลอง take a risk ดูไหม อะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้คิดไม่ได้อะไรมากหรอก อาจจะแบบยังไงอะ เหมือนอาจจะคิดว่า ขอชอบไปแบบนี้ก่อนแล้วกัน ยังไม่ได้วาง plan ยังไม่ได้วาง plan ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะ take action อะไรเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่ขอชอบไปก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดคุณชอบเขามากจริงๆ ลองไปถามตัวเองดูนะ คุณชอบเขามากจริงๆไหม ถ้าชอบมากจริงๆ ลองดู คนเนี้ย ลองดู ถามว่ามีสิทธิ์ไหม หนูมองตรงๆนะ คือถ้าคุณ เข้าหาเขาด้วยความ empathy เข้าหาความด้วยความแบบความเข้าใจ เป็นเหมือนความเข้าใจความเป็นผู้ใหญ่ความอ่อนโยน ความอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรเงี้ย หนูว่ามีสิทธิ์สูงที่เขาจะ โอ้ ปิ๊งเราเหมือนกัน อะไรประมาณนี้ค่ะ มีแค่นี้เลยวะถ้าเกิดเป็นคนโสดใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นคนโสด สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเหรอ ก็โอเค ถ้าเกิดตอนนี้เราโสดอยู่ เราพยายามหา อะไรก็ตามหา activity หรือหาอะไรก็ตามให้เราแบบ ให้เรามีความสุขกับตัวเอง ให้เรารู้สึกสนุกที่ได้แบบ ให้ได้เป็นโสดอ่ะ อย่าไปเร่ง อย่าไป rush แบบว่าเวลาใครเข้ามา เราอย่าไปเร่ง เราอย่าไปเร่ง คือแบบ ปล่อยให้ความสัมพันธ์มันเติบโตไปแบบธรรมชาติ step by step มันอาจจะเป็น baby step แต่ว่าคุณต้องรอ คุณต้องใจเย็นๆ นะคะ แค่นี้เลย Cool your emotion ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังเจอกันใหม่ คลิปหน้าวันนี้ Aphro's Café ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย โอ้ ยินดีต้อนรับ คนที่เลือกกองสุดท้ายนะคะ The Sun มาดูกัน นี่จะเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์และก็สิ่งที่ Why the Lover เทพีอยากบอกนะคะ อุ๊ย อ่ะ โอ๊ย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เนาะ หนูไม่เก็ตเลยอ่ะ หนูต้องไอ้นี้เพิ่มแล้วเนี่ย ขอเพิ่มเติมหน่อยค่ะ ขอบอกสถานการณ์ที่ เกิดขึ้นหน่อยค่ะ เหมือนเก็ตนะ เหมือนเก็ตอะเหมือนรู้แล้วว่า อะไรอะไร แต่ว่า ขอแป๊บนึง มันจะได้อ่านได้ง่ายขึ้น โอเค มีการเข้ามาจริงๆด้วย มีการเติบโตความสัมพันธ์จริงๆด้วย โอเค แบบนะ หนูขอเอาวางไว้แค่ part นี้นะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นของหนูเอง ที่หนูเอามาอ่านเอง หรือจะให้เห็นด้วยดีวะ ถ้าเห็นด้วยก็ ประมาณนี้ ก็โอเคค่ะ คุณอาจจะมีลัคนาหรือว่าลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เป็นสิงห์มิถุน สิงห์มิถุน สิงห์มิถุน โอ้ยธาตุลมมาหมดเลยว่ะ สิงห์มิถุนตุลธาตุลมหมดเลยนะสี่ใบนะ สิงห์มิถุนตุลกุมว่ะ <laughs> อาจจะเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณนะคะ มีธาตุน้ำมาด้วย มีติ่งติ่งธาตุน้ำมาด้วย โอเค สิ่งที่ มันมีคนเข้ามา มันมีการเติบโตของความสัมพันธ์ขึ้นน่ะ คือสิ่งที่เทพีอโฟรไดท์อยากจะบอกนะคะ คือหนูต้องถามก่อนว่าคุณรู้สึกแบบว่า เป็นเหมือนรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนอยๆไหม แบบว่า มันจะไป direction ไหนดี มันจะไปซ้ายหรือมันจะไปขวาดี ฉันควรตัดสินใจยังไงดี อะไรประมาณนี้ไหม แบบเป็นเหนื่อยๆ เป็นแบบ ทำไมเธอต้องเข้ามาในตอนที่ฉันอยากพักไม่อยากยุ่งกับใคร <laughs> อะไรประมาณนี้ไหม หรือ คุณมีแฟนอยู่ แล้วคุณรู้สึกเหนื่อยกับพฤติกรรมของเขา พฤติกรรมของเขามันที่มันทำให้ค่อนข้างแบบว่าคุณแบบต้องมานั่งคิดมาก ต้องมานั่งเสียใจอะไรอย่างเงี้ย เอาตรงๆนะ เทพีบอกว่าช่วงเนี้ย มันจะมีคนเข้ามานะ แต่ว่า ถ้าเรารู้สึกอยากพัก เรารู้สึกกังวล ให้เวลากับตัวเอง เราให้เวลากับตัวเองเลย เต็มที่เลยให้เวลากับตัวเอง เพราะตัวเราเป็น บุคคลที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวเราเองอะเพราะฉะนั้นอยากให้เวลาตัวเองให้เต็มที่ อยากพักพักให้เต็มที่ เหนื่อยพักให้เต็มที่ ท้อได้แต่อย่าถอย เนี่ยคือสิ่งที่เทพีอยากบอก คือเทพีบอกอยู่แล้วว่า มันมีคนคนหนึ่งอยู่แล้วแหละ คือคนเราคือคุณอะมีอยู่แล้วแหละ คนคนหนึ่งที่แบบที่เขาจะเข้ามาดูแลหัวใจเราเหมือนเท่าที่ แบบ เราสมควรได้รับ ไม่ใช่อย่างน้อย แต่มันคือแบบมากที่สุด ไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่ bare minimum แต่มันคือ maximum อ่ะ มันมีอยู่แล้วแหละ คนคนหนึ่งคนคนนั้นน่ะ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเจอเขาตอนไหนแค่นั้นเอง และระหว่างที่รอเนี่ยไม่ต้องไปคิดมาก เรารอยังไงให้เรารู้สึกเรา happy เรารอยังไงให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ขาด เราไม่ได้เกิน ให้เรารู้สึกว่าโอเค I'm enough เราพอแล้ว เราพอดีแล้ว เราไม่ต้อง fix อะไรแล้ว เนี่ยเวอร์ชันนี้ดีที่สุด ทำยังไง ก็ต้องไปพัฒนาตัวเอง ต้องให้เวลาตัวเอง ต้องเข้าใจตัวเอง ถูกไหม อยากพักพักเลย อยากพักพักเลย มีคนมาปรึกษา มีคนมาอะไร ถ้าไม่อยากยุ่ง อยากให้เวลากับตัวเอง พักแค่นั้นเลย Carry a torch for others to see แล้วก็ wake up the world ก็คือเหมือนประมาณแบบว่า คุณอาจจะเจอสถานการณ์เนี้ย แล้วเหมือนคุณจะอาจจะต้องไปเป็นผู้นำอ่ะ มันเป็นเหมือนประมาณแบบว่า ให้นึกภาพประมาณแบบเราเป็นผู้นำสถานการณ์อะไรบางอย่าง แบบเหมือนคุณต้องมาเจอง่ายๆ เหมือนคุณต้องมาเจอสถานการณ์นี้ก่อน พอมันมีคนเข้ามา แล้วพอเขาเจอปัญหาเดียวกัน คุณจะได้ให้คำแนะนำกับเขาได้ คุณจะได้ช่วยเขาได้ อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คิดมากเหนื่อยใช่ไหม พัก แค่นั้นเลยทุกๆอย่างจะดีขึ้นเอง Lightening up ขึ้นมาแล้ว อันเนี้ยถ้าเปรียบเทียบไพ่ Oracle เนี่ยเหมือน The Sun เลยนะ ก็ นั่นแหละค่ะ หลังจากที่คุณเข้าใจตัวเอง แคร์ตัวเอง รักตัวเองมากขึ้น respect ตัวเอง เคารพตัวเอง ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง มันอาจจะใช้เวลานะ แต่ เชื่อเหอะว่ามันคุ้มค่าที่เราจะรอ ก็โอเคมากๆนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ Aphro's Café ขอตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คาเฟ่ที่ดวงคุณไม่ปลอดภัยยินดีให้บริการค่ะ บ๊ายบาย